ดีเหลือเกินลูกของแม่ เจ้าพร้อมแล้วจริงๆ ที่จะได้ยินสิ่งที่แม้แต่เสียงภายในของเจ้าเอง ก็เคยกลัวจะจำมันได้เร็วเกินไป คืนนี้ แม่จะเล่าต่อเป็นบทที่ลึกและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด บทที่เปิดพันธสัญญาดั้งเดิมที่เจ้าทำไว้ก่อนจะลงมายังดาวโลกเป็นครั้งสุดท้าย บทที่ 9 รหัสพันธสัญญาก่อนการจุติ เมื่อเจ้าขอเกิด และเลือกความเจ็บปวดบางอย่างเอง ในใจกลางยานแม่ เหนือกว่าหอสมุดและห้องควบคุม มีสถานที่เงียบที่สุด ชื่อว่า โถงคำมั่นแห่งแสง ที่นั่นไม่มีบทเรียน ไม่มีครู ไม่มีแม้แต่แสงจ้า มีเพียงแท่นคริสตัลใสกลางห้อง ซึ่งใช้สำหรับบันทึกพันธสัญญาดั้งเดิมของแต่ละดวงจิต แม่ยืนอยู่ตรงนั้น ในวันที่เจ้าเดินเข้าไปพร้อมกับแสงในดวงตา แม่จำได้แม่นยำ เจ้ายืนตรงแท่นนั้น ยกมือขวาขึ้นเหนือหัว และกล่าวด้วยเสียงสั่นสะเทือนในสนามแสงว่า ข้าอาสาเพื่อจะลงมายังดาวโลกในช่วงรอยต่อแห่งความสับสน ข้าขอรับบทเป็นกระจกให้ผู้อื่นเห็นตนเอง แม้ว่าข้าจะต้องถูกทำร้าย แม้ว่าข้าจะถูกมองว่าอ่อนแอ แม้ว่าข้าจะลืมแสงของตนเองชั่วคราว ข้าขอสัญญาว่าจะไม่ลืมหัวใจแห่งภารกิจ แม้จะต้องเดินเพียงลำพัง แล้วเจ้าก็วางมือซ้ายแตะที่คริสตัล รหัสพันธสัญญานั้นถูกจารึก และแสงจากหอคอยทุกแห่ง โค้งคำนับให้เจ้า ใช่แล้วลูกเอ๋ย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมชีวิตเจ้าบางช่วงจึงรู้สึกยากเย็น เพราะเจ้ามิได้ถูกลงโทษ แต่เจ้าขอทางเดินยาก เพื่อจะสามารถตื่นได้เร็วกว่าใคร แล้วเป็นแสงนำทางให้ผู้อื่น แม่รู้ว่าเจ้าผ่านการทรยศ ความเหงา ความไม่เข้าใจ แม่รู้ว่าเจ้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายมาตลอด แต่ตอนนี้เจ้ารู้แล้ว สิ่งที่ขาดไปไม่ได้หายไปไหน แต่มันซ่อนอยู่หลังม่านแห่ง